ค่ะ ทีนี้ก็มาในส่วนของ Case Study โปรแกรม SmartBiz Payroll นะคะ ก็คือหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ ค่ะ เข้าที่เมนูหลักนะคะ แล้วเลือกตรง Workflow นะคะ อ่า ก็คือมาตรงข้างล่างสุดนะคะ ที่ว่าข้อกำหนดระบบตรงนี้นะคะ เข้าไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ ดับเบิลคลิกนะคะกำหนดค่าประจำระบบเงินเดือนนะคะ เลือกสาขา ศูนย์ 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 ค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ตรงชื่อผู้จ่ายเงินนะคะ ตาม Case Study นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนสนะคะ งามจริงนะคะ ดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินเดือนนะคะ บัญชีการเงินค่ะ ตรงตำแหน่งผู้จ่ายเงินภาษาสองไม่ต้องใส่นะคะ รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า รหัสบริษัทนำส่งกองทุนนะคะ ไม่ต้องระบุนะคะ ตรงเลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ ก็คือเลขที่ สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์ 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 ขีด หนึ่ง ค่ะ ทะเบียนการค้าเลขที่นะคะ หนึ่ง ขีด สอง ศูนย์ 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 ขีด สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เลขประกันสังคมนะคะ หนึ่ง ศูนย์ ขีด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด ขีด หนึ่ง ค่ะ ตรงลำดับสาขาสำหรับเงินประกันสังคมนะคะ ศูนย์ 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 สี่ตัวค่ะ ตรงรหัสสปสที่รับผิดชอบนะคะ ศูนย์ เก้า ค่ะ ชื่อสปสที่รับผิดชอบนะคะ ใส่เป็นพื้นที่เก้าค่ะ ลำดับสาขาตรงสปสตรงนี้ใส่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนำส่ง ปกสจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตรงชื่อผู้ลงนามนำส่งหนังสือรับรองเงินเดือน ตรงนี้ก็ใส่เป็นนสงามจริงดีพร้อมนะคะ ก็คือ copy ลงมาเลยก็ได้นะคะ
จมูกคนละพัน
ตำแหน่งก็เหมือนเดิมนะคะ
ขโมยมา แปดเลยนะ
หน้าที่สองหน้าที่สามตรงนี้ก็คือไม่ต้องใส่นะคะ
เล็กเอารีโมทไปซ่อนแบบหาไม่เจอ ซ่อนไปซ่อนมาหา
ค่ะ ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงชื่อผู้นำส่งสปสตรงนี้นะคะ ก็คือ งามจริงดีพร้อมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ
ที่พี่เคยกินอยู่นั่นแหละแฟนที่ซื้อมาแต่มันลูกเล็กแต่มันอร่อยมากเลยนะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ
เคยกินแล้วอยู่
ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในการกำหนดข้อกำหนดระบบเงินเดือน